หนุ่มเจอต้นไม้ล้มถ่ายภาพแจ้งเหตุกลายเป็นถ่ายติดภาพสุดหลอนชาวเน็ตเชื่อวิญญาณคนถูกไฟฟ้าดูดมาปรากฏ ให้เห็นวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อนรงค์แสงอ่องได้โพสต์ข้อความแล้วแต่มุมมอง และความเชื่อของแต่ละคนนะครับถนนเส้นคลองโปร่ง อุมแพต่อท่าพลอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ถนนเส้นนี้ก่อนปีใหม่เพิ่งมีคนเสียชีวิตไป ภาพจริงช่วงค่ำที่ผ่านมาครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาเก้านาที พร้อมทั้งนำภาพถ่ายช่วงเวลากลางคืนที่ปรากฏคล้ายกับมีคนมานั่งเหยียดขาบริเวณที่กิ่งไม้ล้มทับเส้นทางแล้วคนถ่ายภาพก็เพื่อจะโพสต์เตือนผู้คนที่ต้องขับรถผ่านเส้นทางนั้น ให้ใช้ความระมัดระวังซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้คิดอะไรกระทั่งมีเพื่อนได้นำรูปมาขยายแล้วมองเห็นว่าเหมือนจะมีคนนั่งอยู่ประกอบกับตรงจุดเกิดเหตุเคยมีคนถูกกระแสไฟฟ้าดูดจนเสียชีวิตไปเมื่อราวสามเดือนที่ผ่านมา จึงมีความเชื่อว่าเงาตะคุ่มที่เห็นในภาพอาจจะเป็นวิญญาณของคนตายรายดังกล่าวก็เป็นได้จากนั้น ก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายเช่นเหมือนคนครับนกฮูกใครเจอนะพ่อพ่อก็เห็นต้นไม่ล้มทับทางเลยถ่ายมาแล้วมาดูอีกทีก็ตามภาพที่เห็นเลยเหมือนตาทูลเลยนะพ่อเหมือนตาทูลเลยนะพ่อเขาไปนั่งไรตรงนั้นเหมือนตาทูลเลยแกยังบอกได้ไปไหนว่าแล้วเปิดมาเจอเวลาด้วยนะกลัวไปอีกพาไปแดดสิไปขอเลขทันบอกผัวยายดาวจ้าที่ถูกไฟช็อตตายอยู่คลองโป่งเป็นต้นต่อมาผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปยังผู้โพสต์ทราบชื่อคือนายณรงค์แสงอ่องอายุ สี่สิบเอ็ด ปีรองหัวชุดอาสาร่วมกตัญญูจุดท่าพลเล่าว่าจุดเกิดเหตุเป็นพื้นที่ริมสนามคลองโปร่งงอหมู่สี่ตำบลท่าพลอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์คืนที่ผ่านมาเพื่อนของตนเองไปทำธุระแล้วต้องขับรถผ่านจุดดังกล่าวแต่ไปเจอกิ่งไม้หักทับขวางเส้นทางจึงถ่ายภาพเพื่อจะโพสต์เตือนผู้คนที่อาจต้องสัญจรผ่านให้ใช้ความระมัดระวังหลังภาพถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนตาดีสังเกตเห็นว่าเหมือนมีคนผมยาวนั่งเหยียดขาอยู่ซึ่งตรงจุดดังกล่าวเคยมีผู้ประสบอุบัติเหตุถูกไฟฟ้า ช็อตเมื่อราวสามเดือนก่อนซึ่งหลังภาพถูกโพสต์ออกไปก็ได้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงหลอนๆเนื่องจากในภาพที่ปรากฏคล้ายกับคนที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้